นิสิตเซรั่มค่ะ คุณภาพแน่น ๆ ราคาก็น่ารักด้วยค่ะ
ตื่นมานะคะ น่าจะอิ่ม
ฝ้าบริเวณตรงหน้าเนี่ยค่ะ มันก็จะจางลงนะคะ
ดีสุดๆเลิศสุดๆ
ดูขาวกระจ่างใสขึ้นอย่างเห็นได้ชัดเจนมากๆเลย
รับรองเลยว่าใช้แล้วใสแน่นอนเลยนะคะทุกคน
คุ้มมากๆเลยค่ะ
ซึมเข้าหนาเขาเร็วขนาด
น่าจะดูดีดูผ่องมากเลยนะ
ตัวนี้จะเข้าไปช่วยบำรุงฟื้นฟูผิวหน้าค่ะ
ป้าถึงหน้าเด็กลงนิสิตเซรั่ม
ส่วนผสมของเขาไม่มีสารพาราเบน ไม่มีน้ำหอมนะคะ
เนียนนุ่มและเด้งมากๆค่ะ
ไม่เป็นอันตรายต่อผิวหน้าค่ะ
สวยขาวเนียนใส
ป้องกันฝุ่น PM 2.5 เข้าสู่ผิวได้ด้วยนะคะ
ไม่คิดว่ามันจะดีขนาดนี้
เลิศมาก
กล้าโชว์หน้าสดแบบนี้แล้ว
ซึมซับได้ดีมากๆเลยนะครับ
หาซื้อก็ง่ายด้วยไม่ว่าจะเป็น Shopee Lazada
ปาติโทเราก็ต้องลองใช้ปะคะ
หน้าดีขึ้นเวอร์ขวดเดียวจบทุกปัญหาเลยค่ะ
ราคาไม่แพงเลยนะคะ
หน้าตึงแล้วดูดิ
มีแต่คนถามว่าใส่หยังเป็นหยังหนาคือขาวคือเนียนดีแท้